สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแนนและเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็น Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับผมคันนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มีอุปกรณ์เป็นผานหลังให้นะครับผม ตัวนี้ ตัวรถสภาพพร้อมใช้ครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม ถ้าใครกำลังมองหา Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด ราคาเบาๆนะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ รถคันนี้มาในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผม อ่ะ ช่างขับไปครับ ตัวนี้คือยังไงครับผม ถ้าใครกำลังมองหา Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับผม ทางร้านเรามีให้สำหรับลูกค้านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผม รถไถ Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับผม คันนี้มาในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ